วันนี้วันนี้ผมพามาดูตู้อบเล็กนะครับ ตู้อบเล็กขนาดความสูงประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ เซนนะครับ ความกว้างก็ประมาณ เมตรห้าสิบนะครับ ตู้อบเล็กนะครับ สูงไม่มาก ใช้สำหรับอบไม้ ที่แบบอาการหนักๆนะครับ เพราะว่าต้องการความเข้มข้นของอุณหภูมิ นะครับ ดูด้านในนะครับ หลังจากเปิดมาก็จะมี อีพินะครับอีพิฟูจิอันนี้เป็นตัวตัดจากแม่ด่างนะครับนะครับ อันนี้ปัจจุบันใบละสามหมื่นนะครับ ใบด่างนะครับ ก็จะมีเงินไหลมาด่างขาวนะครับ แล้วก็ ขออภัยเงินไหลมาด่างเหลืองครับต้นนี้กล้องมันไม่ค่อยชัด นะครับ ต้นนี้ด้านซ้ายนะครับ ใบด้านซ้ายนะครับใบเนี้ย โดนมีดคัตเตอร์เฉือนตรงโคนใบไปแล้วนะครับเสี้ยวไปครึ่งหนึ่ง ผมก็เลยใช้วิธีการ เอาสเปกนัมมอสห่อไว้เผื่อว่ามันจะติด อันนี้ก็ห่อไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ มันก็ยังไม่หล่นนะครับ ก็ยังแปลกใจอยู่ว่ามันจะต่อหรือเปล่าแล้วรอดูไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าใบใหม่จะงอก อันนี้ผมจะไม่ยุ่งกับมันนะครับ แล้วก็เงินไหลมาด่างเหลือง แล้วก็ มีใบแตงโมโผล่ขึ้นมาด้วยนะครับ อันนี้ใช้สเปกนัมมอสนะครับ แล้วก็ห่อตรงโคน แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นวัสดุปลูก ส่วนกระบะก็จะมีน้ำอยู่หน่อยนึงนะครับ แก้วก็จะโดนตัดก้นนะครับ เพื่อให้น้ำมันเข้าไป ในในกระถางได้ นะครับ กระถางพลาสติกเป็นแก้วชาไข่มุกนะครับ อันนี้ก็เงินไหลมาด่างเหลือง นะครับ ตั้งอยู่ด้วยกันในถาดเดียวกันนะครับ อันนี้ก็วางข้อมา อันนี้ผมซื้อต่อเข้ามานะครับตอนนี้วางข้อ อันนี้ก็เงินไหลมาด่างเหลืองเหมือนกันครับ อันนี้ออกหน่อใหม่แล้ว อันนี้ผมอกอยู่ในถุงประมาณสองเดือนนะครับ อันนี้เพื่อนให้มา ตั้งแต่ ใบต้นละพันนะครับ ตอนนี้มันตกใบละสองพันแล้วครับ นี่มีหน่อใหม่โผล่ขึ้นมาแล้วครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ มีหน่อใหม่โผล่ขึ้นมาแล้ว ยาวเลย ลำต้นไม่ใหญ่นะครับ เพราะว่าเป็นไม้ น่าจะเป็นข้อเล็กครับ แล้วก็ เอามาอบไว้ประมาณสองเดือนครับ ก็เนี่ยครับ ก็ได้นี่ออกมาเพราะว่าจากออกจากถุงก็เปลี่ยนวัสดุปลูกให้มันนะครับ มันก็เลย เจริญเติบโตได้เร็วเพราะรากมันเดินดีแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นมาจิโต้ครับ มาจิโต้นี่ผมซื้อมา สามพัน นะครับ แล้วก็มีหน่อใหม่ละ ใช้วัสดุปลูก ปกตินะครับ แล้วก็ใช้สเปกน้ำมอสห่อตรงโคนต้นนะครับ ให้มันมีความชุ่มชื้นนะครับ มีหน่อใหม่ หน่อยใหม่มาแล้วครับ นี่ก็มาจิโต้ครับ อันนี้ พลูฉลุอินโดครับอันนี้ตัดยอดยอดได้รากไปนิดเดียวผมผมเลยเอามาอบแต่ว่าน่าจะฟื้นยากนะครับเพราะใบยอดมันอ่อนอยู่ผมไปตัดมัน นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น กรีนสเปซนะครับ เริ่มจะมีหน่อใหม่โผล่ขึ้นมาครับด้านล่างนะครับ ตอนแรกมีสามใบครับมันร่วงไปใบนึงแล้วก็สีก็ ไม่ค่อยจัดจ้านเท่าไหร่ต้นนี้ อันนี้ซื้อมาสามพันนะครับ แล้วก็เงินไหลมาด่างขาวนะครับ ต้นนี้แต่ผมจะย้ายไปรับแสงอยู่เพราะว่ามันได้แสงน้อยมันเลยโตช้าครับ แล้วก็กุ้งด่างนะครับอันนั้นก็ สามเดือนแล้วครับได้มาในคอตกอยู่เลย ใบใหม่ก็ยังไม่โผล่เลยครับ ไอ้ต้นนี้ก็กุ้งด่างนะครับได้มาพร้อมกัน สามเดือนแล้วครับแต่ว่าใบเขียวออกมาเต็มเลยครับ เดี๋ยวก็รอดูไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ก็เป็นโดเมติคัมครับอันนี้จากแม่ด่างนะครับต้นนี้ครับมีแต่หน่อมาเดือนนึงแล้วครับหน่อยังไม่แตกใบนะครับ โดเมติคัมอันนี้ก็ พาเรโซนะครับแล้วมีหน่อใหม่ขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็เสน่ห์จันทร์ประกายดาวครับไม้เนื้อเยื่อ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงิน มอนสเตล่าโอเลียนะครับ มอนสเตล่าเหลืองนะครับอันนี้ก็ไม้ตัดสดมาก็มาชำใส่วัสดุปลูก นะครับใส่หินภูเขาไฟแล้วก็ ห่อลำต้นด้วยสเปกน้ำมอสนะครับให้มีความชื้นครับ อันนี้ก็เป็นเบอร์เบอร์มาครับอันนี้ทดลองตัดตัดข้อให้มันแตกหน่อครับตรงตรงที่ข้อมันหนาด่างนะครับ รอดูก่อนนะครับ แล้วก็เงินไหลมาด่างเหลืองครับตัดข้อ อันนี้ก็ยกยอดมานะครับจากต้นนี้นะครับ เงินไหลมาด่างเหลืองก็ยกยอดมันเป็นต้นนี้นะครับแยกออกมานะครับ ก็ใช้สปริงน้ำมอสห่อแล้วก็จะลำต้นเขียวๆน่าจะมียอดใหม่ออกมาอีกนะครับ นี่ครับนี่ นะครับ เริ่มน่าจะมียอดใหม่นะครับ นะครับนี่ครับ น่าจะมียอดใหม่กำลังจะโผล่ออกมานะครับรอดูไปก่อนนะครับ ส่วนใบใหม่ก็ด่างนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกออมนะครับ ออมเฟล็กครับ อันนี้ผมซื้อมาในราคาหกร้อยนะครับผมแยก แยกลำต้นออกนะครับแต่ว่าผมชำไว้ในกระถางเดียวกันก่อนนะครับรอให้มันโตก่อน รอให้ใบพวกนี้มันกลางก่อนแล้วผมค่อยแยกออกอีกที นะครับ อันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับที่ผมชำไว้นะครับ ก็ได้ผลดีนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะย้ายเข้าตู้อบใหญ่นะครับ ย้ายพวกเงินไหลมาด่างขาว นะครับ เพราะว่า ดูลักษณะท่าทางแล้วเงินไหลมาด่างขาวเราชอบแดดเยอะกว่านะครับ แล้วก็จะลองแยกพิงเฟกไปสักต้นสองต้นนะครับ ไปรับแสง มันน่าจะดีขึ้นนะครับ ส่วนออเรีย ยังยังคงอยู่ที่นี่นะครับ เพราะว่าดูท่าทางแล้วถ้าไปรับอุณหภูมิที่มันเป็นแสงแดดเยอะอาจจะ รับไม่ไหวเพราะใบอ่อนเขายังแบบไหม้อยู่ แต่ก่อนใบบนนะครับ ใบเหลืองนะครับเนี่ยใบเนี้ย ใบพอดีเลยนะครับ เราก็ไหม้อยู่เรื่อยๆนะครับผมก็ตัดออกนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับตู้อบเล็ก เดี๋ยวจะ พาไปดูตู้อบใหญ่นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ